สวัสดีครับเวทีทรรศน์นะฮะวันนี้พูดคุยกับผมกันตพลอนุวรรณนะครับประเด็นที่ผมจะชวนคุณผู้ชมไปสนทนาเป็นอาจจะเรียกว่าเป็นประเด็นทางสังคมนะฮะเป็นประเด็นที่สืบเนื่องกับการเมืองด้วยก็ได้นะฮะที่ผ่านมาสามปีนะฮะภายใต้การบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานับแต่คณะรักษาความสงบแห่งชาตินะเข้ามาควบคุมอำนาจการบริหารก็มีหลายๆด้านหลายๆมิติที่มีการเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะ ก่อนหน้านี้เรามีโอกาสได้พูดคุยนะทั้งในภาพรวมของเศรษฐกิจเป็นอย่างไรนะภาพรวมทางการเมืองเป็นอย่างไรรวมถึงทางสังคมเป็นอย่างไรก็จะเห็นทุกองค์คาพยพสะท้อนนะไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็มีเสียงสะท้อนที่อาจจะเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนี่แหละเป็นปัญหาหลักที่พี่น้องประชาชนรวมถึงอดีตนักการเมืองในวิชาการก็ดีมุ่งไปไปที่ประเด็นนี้นะแต่ว่าการพูดคุยในวันนี้จะขออนุญาตเป็นอีกมุมมองหนึ่งเป็นอีกทิศทางหนึ่งแล้วกันเกี่ยวกับการใช้กฎหมายรวมถึงกระบวนการยุติธรรมแล้วก็การดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยของคสช.เนี่ยที่ ชูเป็นประเด็นหลักในการพูดคุยในการประชาสัมพันธ์ตัวเองมาโดยตลอดว่าเป็นหัวใจหลักในการเข้ามาควบคุมการบริหารประเทศสร้างความปรองดองให้เกิดขึ้นได้จริงตรงนี้เนี่ยคะแนนต่างๆที่เราจะมาถกเถียงกันนะว่าสอบผ่านสอบไม่ผ่านสอบตกสอบได้อย่างไรเนี่ยก็จะมาชี้ชัดให้คุณผู้ชมได้เห็นกันละฮะว่า นับแต่เข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน คะแนนเรื่องของการทำงานในด้านนี้เป็นอย่างไรแล้ว องคาพยพต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลไกของแม่น้ำห้าสายก็ดีที่ขับเคลื่อนประเทศอยู่ในเวลานี้เนี่ยทำงานมีประสิทธิภาพมีคุณภาพมากน้อยแค่ไหนทั้งหมดทั้งมวลนะเราจะคุยกับอดีตอัยการสูงสุดนะครับคุณชัยเกษมนิติสิริสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับคุณกระโทนครับ
คำถามหลักๆที่พี่น้องประชาชนคงจะอยากรู้นะแล้วก็เป็นคำถามที่ ที่ผู้มีอำนาจเองต้องตอบด้วยเพราะว่า สิ่งที่ผู้มีอำนาจชูมาตลอดเลยคือเรื่องของการสร้างความปรองดองแล้วก็การเข้ามาทำให้บ้านเมืองเนี่ยมีความเรียบร้อยไม่วุ่นวายมีความมั่นคงเกิดขึ้นแล้วก็ ดูเหมือนครบรอบสามปีผู้มีอำนาจเองก็จะชูประเด็นเรื่องความความสงบเรียบร้อยความมั่นคงไม่มีการชุมนุมประท้วง ท่านมองเองมองว่าเรื่องของความสงบเรียบร้อยแล้วนัยยะต่างๆเนี่ยมันมีอะไรมากกว่านั้นไหมตรงนี้ก่อน
ที่ถามมานี่น่าจะเป็นสองเรื่องหรือเปล่าฮะเรื่องการปรองดองกับเรื่องความมั่นคง
ครับ อ่า
แต่จะเน้นในเรื่องความมั่นคง
ครับ
นะครับ เรื่องความมั่นคงเนี่ยก็ ผมคิดว่าประชาชนคงจะพอใจที่ที่ไม่ค่อยมีเหตุการณ์ที่ทำให้ความเป็นอยู่นั้นถูกกระทบกระเทือนนะฮะก็แสดงว่าความมั่นคงนั้นเนี่ยได้ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งนะครับอาจจะดีกว่าก่อนเหตุการณ์ที่เข้ามาปฏิวัติ
ครับ ครับ
นะครับ แต่ว่า ในบางแห่งก็ยังไม่เรียบร้อยดีนะครับโดยเฉพาะในทางใต้นั้นเนี่ยผมคิดว่าในทางใต้สี่จังหวัดภาคใต้นั้นเนี่ยความมั่นคงไม่ได้ดีไปกว่าก่อนมีการปฏิวัติ
ครับ ที่ผ่านมาครับ
นะครับแถมแถมยังจะอาจจะเลวร้ายลงไปกว่าเดิมด้วยซ้ำนะโดยเฉพาะในระยะเวลาเร็วๆนี้ที่ผ่านมา
อืม
ส่วนในภาพทั่วไปเนี่ยก็จะเห็นว่าแม้จะดีขึ้นอย่างไรเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็ชักจะเริ่มละ
อืม
นะฮะเริ่มที่จะมีอะไรที่แสดงเห็นว่าอาจจะเกิดความไม่สงบเรียบร้อยขึ้นมา ซึ่งก็ยังไม่ทราบว่าเป็นฝีมือของใครหรืออย่างไรแต่ว่ามันก็แสดงเห็นว่าการที่ มีอำนาจที่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดปกครองอยู่นั้นเนี่ยมันไม่ใช่ทำให้เกิดความมั่นคงได้อย่างแท้จริง
อืม
นะฮะมันอาจจะมีการ มีพวกที่ไม่พอใจเหมือนกันนะครับในการที่ที่มีการใช้อำนาจแบบแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อืม
ส่วนในเรื่องการปรองดองเนี่ยก็เรียนเบื้องต้นเลยนะครับว่าจะเห็นว่า ผมเคย ได้ให้สัมภาษณ์ไปแล้วนะครับว่าการปรองดองนั้นเนี่ยความจริงมันต้องเป็นเรื่องแรกเลย
ครับ
นะครับที่รัฐบาลปฏิวัติเนี่ยเข้ามาเริ่มทำ ท่านท่านเริ่มช้าไปหน่อยนะครับท่านมาเริ่มเมื่อสองปีกว่าไปแล้วก็มาเริ่มแล้วแถมยังทำการทำแบบพิธีกรรมซึ่ง ไม่ใช่เป็นแบบแบบที่ประเทศอื่นเขาทำประสบความสำเร็จ นะฮะจนบัดนี้ท่านก็บอกว่าจวนแล้วนะครับจวนจะได้
ครับ
ปฏิญญาประชาคมหรืออะไรทำนองเอ็ม
อืม เอ็มโอยูกัน
โอยู อะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะก็จะประสบความสำเร็จแล้วผมว่านั่นไม่ใช่การปรองดอง
ครับ อืม
นะฮะที่ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันได้แต่กระดาษนะครับที่แสดงว่ากติกาว่าจะอยู่กันอย่างไรนะฮะต่อไปอย่างไรแต่มันจะ
ครับ
สามารถที่จะทำให้จิตใจของคนที่ที่ยังไม่ชอบกันนะครับยังมีปัญหาระหว่างกันอยู่นั้นเปลี่ยนแปลงไปหรือเปล่านั้นยังเป็นปัญหาอยู่ผมไม่เชื่อว่าเป็นการความสำเร็จของการ
อืม จริงๆ ครับ คำถามนี้จริงๆมันเป็นประเด็นเล็กๆในทางการเมืองแต่ขออนุญาตถามปยปนะที่ดูแลดูแลเรื่องความปรองดองที่เขาขับเคลื่อนกันอยู่เนี่ย เขาตั้งตั้งข้อตั้งประเด็นหนึ่งขึ้นมาเรื่องของเรื่องของ เอ็ม โอ ยู ที่จะเกิดขึ้นคือทุกพรรคการเมืองนะฮะต้องยอมรับผลการเลือกตั้งแต่ มุมกลับกันท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยขออนุญาตที่เอ่ยนะเพราะเป็นข้อเท็จจริงในในทางสื่อปรากฏชัด ท่านก็บอกว่าเอ๊ะวิธีการเลือกตั้งเนี่ยเมื่อผ่านไปแล้วกลัวพี่น้องประชาชนจะไปเลือกคนเก่ากลับเข้ามาอีก ซึ่งมันไม่สอดคล้องกับปยปที่มองว่าทุกพรรคการเมืองควรเคารพผลการเลือกตั้งมันขัดกันเองท่านมองวิธีการหรือว่าแนวคิดของผู้นำในปัจจุบันอย่างไรบ้างตรงนี้ครับ
นั่นแหละครับคือปัญหาของประเทศแหละครับเพราะท่านกำลังพูดถึงเรื่องการปรองดองแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยท่านก็เริ่ม ที่จะทำอะไรที่ทำให้เกิดความไม่ปรองดองขึ้นมาตั้งแต่ต้นแล้ว
อืม
ทำไมในเมื่อเรากำลังจะเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะครับผมว่าทุกอย่างก็ต้องปล่อยไปตามกระบวนการของมันนะฮะ
ครับ อืม
การไป ชี้นำเสมือนหนึ่งว่าท่านเนี่ยจะมาเป็นคู่แข่งหรือผู้ร่วมในการเลือกตั้งด้วยนะครับก็เลยบอกว่าอย่าอย่าไปเลือก
คนเก่า
คนเก่า
ในทำนองนั้นนะ
นะ ซึ่งซึ่งผมว่าอันนี้เป็นเป็นอะไรที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ
ครับ
แล้วเมื่อมันไม่ถูกต้องอย่างนี้เนี่ยนะครับคนที่เขารับฟังเนี่ยนะก็เกิดความรู้สึกที่ไม่ปรองดองกับท่านไปซะแล้วตั้งแต่ต้น นะฮะเพราะฉะนั้นผมถึงได้บอกว่าสิ่งการกระบวนการปรองดองที่ที่
อืม
รัฐบาลคสช.พยายามทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยคงไม่ประสบความสำเร็จอย่างที่ประชาชนคาดหวังนะครับเพราะว่า
ครับ อืม
กระบวนการก็ถูกทักท้วงแต่ท่านก็ไม่ได้แก้ไขอะไร
ครับ
นะครับแล้วก็ผลที่ออกมาเนี่ยมันก็คงจะได้อะไรที่มันมัน มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ
ครับ
ครับ
ผมคุยเรื่องความมั่นคงกับเรื่องการสร้างความปรองดองเป็นเรื่องนำนะแต่ว่าประเด็นหลักที่เราจะคุยกันวันนี้คือกระบวนการยุติธรรมสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นภายใต้สามปีคสช.เนี่ยนะ คุณวิษณุเองก็พูดชัดเจนนะว่ามีการผ่านกฎหมายเท่านู้นเท่านี้และที่สำคัญรัฐบาลมักจะใช้คำสั่งโดยอาศัยความในมาตราสี่สิบสี่เนี่ยนะมาขับเคลื่อนในหลายๆเรื่องทั้งความมั่นคงก็ดีเศรษฐกิจสังคมการเมืองทุกอย่างนะใช้มาตราสี่สิบสี่ทั้งหมดเลย แล้ว เท่าที่ฟังข่าวติดตามเนี่ยก็น่าจะมากกว่าสองเกือบเกือบสองร้อยคำสั่งเสียด้วยซ้ำมาสะท้อนอะไรมาตรงนี้
ครับก็ต้องเรียนว่าในภาวะที่ไม่ปกตินั้นเนี่ยนะครับผู้บริหารประเทศที่มาจากการปฏิวัติเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านก็คงจะต้องพยายามใช้อำนาจเบ็ดเสร็จในการที่จะออกกฎระเบียบหรือกฎหมายต่างๆเพื่อให้เกิด ความสะดวกในการที่จะบริหารประเทศแต่ว่าระยะเวลาได้ผ่านมา พอสมควรแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่ท่านใช้อยู่นั้นเนี่ยมันควรจะ หมดไปนะฮะ
อืม
ไม่หมดไปมันก็ควรจะไม่มีการริเริ่มที่จะทำอะไรขึ้นมาใหม่ในทางที่เห็นว่าใช้อำนาจในลักษณะของของของ แหมจะใช้คำว่าเผด็จการนั่นก็คงไม่ค่อยชอบนักนะครับ
ครับ
คืออำนาจเบ็ดเสร็จนะฮะที่ที่คณะปฏิวัติหรือคสช.มีอยู่นะครับแต่ว่า เร็วๆนี้ผมก็ยังได้ได้ยินว่า มีความพยายามที่จะเสนอแนะว่าให้ใช้มาตรา สี่สิบสี่ เอาความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนั้นไปอยู่กับศาลทหารอีก
อืมกลับไป
กลับไปขึ้นศาลทหารอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงเป็นเรื่องไม่ถูกต้องนะครับมีแต่ว่าท่านจะปลดสิ่งที่ท่าน
ครับ
ได้ได้ทำเมื่อมีการปฏิวัติใหม่ๆเนี่ยนะให้มันค่อยๆดีขึ้น
ครับ
เข้าไปสู่ระบอบประชาธิปไตยมากขึ้นนะครับคำสั่งหรือกฎหมายอะไรที่มันไปกระทบต่อต่อ ความความเป็นความมีอิสระเสรีภาพนะครับในการที่จะแสดงความคิดเห็นนะฮะในการที่จะดำเนินชีวิตของประชาชนเนี่ยมันต้องค่อยๆจางหายไป
ครับ ครับ
แต่ว่าถ้าเอาเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยมันกลายเป็นว่าเหมือนกับว่าท่านมาเริ่มนับหนึ่งนะฮะปฏิวัติใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเอาเอาเรื่องความมั่นคงมาอ้าง
อืม
คือคือผมไม่ได้ไม่ได้รังเกียจนะครับในเรื่องของการที่จะไปขึ้นศาลไหนแต่ว่าเราก็ต้องดูความเป็นธรรมที่เกิดขึ้นแก่ประชาชนด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าศาลทหารนั้นเนี่ยเป็นศาลที่ไม่มีองค์กรที่มาดูแลความเป็นอิสระของของศาลทหาร
ครับ
ศาลทหารเนี่ยเป็นระบบราชการนะครับอยู่ภายใต้บังคับบัญชาของผู้บังคับบัญชาตามลำดับผู้บังคับบัญชาเนี่ยแต่งตั้งโยกย้ายนะฮะบุคลากรในศาลทหารได้นะฮะไม่มีใครที่จะไปคานอำนาจเพราะฉะนั้นคสช.ก็มาควบคุมทหารนะฮะรัฐทหารก็ช่วยคสช.ควบคุมประเทศ นะครับศาลทหารไม่มีทางที่จะ มีอิสระในการพิจารณาพิพากษาได้อย่างเต็มที่นะฮะแต่ว่าลึกๆเบื้องหลังก็คงจะต้องไปตามความประสงค์ของคสช.นั่นเอง
อืม อืม
เรื่องไหนอยากจะเอาถูกเอาผิดเรื่องไหนอยากจะโทษมากโทษน้อยนะก็เป็นตามความประสงค์ของคสช.
ครับ
นั่นเองนะเราอาจจะไม่เห็นนะครับแต่ว่าโดยระบบเนี่ยมันมันเสี่ยงที่จะเป็นอย่างนั้น
อืม
และเพราะฉะนั้นผมผมไม่เห็นด้วยนะครับที่จะเดินกลับเข้าไปนับ นับเริ่มต้นใหม่ <laughs> แบบนั้นนะครับ
อืม
ประเทศต่างๆเนี่ยเขาก็เรียกร้องนะครับให้พลเรือนเนี่ยไปขึ้นศาลทหาร ความจริงอันนี้ควรจะต้องเริ่มผ่อนคลายแล้วนะครับแล้วก็แก้ กฎหมายในลักษณะที่จะให้ให้ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกับทหารเนี่ยนะนะฮะไม่ต้องขึ้นศาลทหาร
แปลว่าในมิติของสากลเองมันก็ไม่ได้สอดคล้องกับหลักการพวกนี้เลยใช่ไหมที่ที่ไม่ต้องการเอาตัวพลเรือนขึ้นศาลทหาร
อ๋อแน่นอนครับผมคิดว่าผมผมก็ไม่ได้ลงไปดูละเอียดนะแต่โดยหลักการแล้วเนี่ยคือศาลทหารที่คือศาลทหารเนี่ยเพราะเขาอ้างกฎระเบียบนะฮะข้อบังคับต่างๆของทหารที่เขาออกขึ้นมาเอง
ครับ
นะครับแล้วรวมถึงการอำนาจในการปกครองต้องการความเด็ดขาดต้องการความมั่นใจว่าผู้ใต้บังคับบัญชานั้นเนี่ยอยู่ใต้อำนาจของผู้บังคับบัญชานะฮะซึ่งซึ่งก็มีเหตุผลในการที่จะควบคุมดูแลเหมือนกันแต่เป็นความยินยอมของบุคคลที่เขาเข้าไปเป็นทหารว่าเขาจะต้องเจอกฎระเบียบแบบนั้นนะครับ แต่ว่าสำหรับประชาชนหรือพลเรือนทั่วไปนั้นเนี่ยนะ โดยเฉพาะในระบอบประชาธิปไตยนั้นเนี่ยนะครับปกติเราก็อยู่ภายใต้กฎหมายแต่กฎหมายนั้นเนี่ยต้องออกโดย ผู้แทนของประชาชนแล้วนะฮะศาลเนี่ยต้องมีความเป็นอิสระนะครับไม่ใช่ว่าใครไปสะกิดสะเกาสั่งได้นะฮะเพราะถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยประชาชนก็ขาดความมั่นใจว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ครับ อืม ครับ
อันนี้เป็นปัญหาใหญ่แล้วก็จะไม่รับการยอมรับจากต่างประเทศด้วย
ผมไม่อยากสรุปว่าพี่น้องประชาชนมองว่าศาลทหารเนี่ยจะถูกควบคุมได้หรือไม่นะโดยโดยระบบราชการเนี่ยแต่ว่าคำถามที่คงคงจะต้องถามแล้วก็เป็นข้อสังเกตประการหนึ่งก็คือเรื่องของกระบวนการยุติธรรมศาลยุติธรรมปกติมันไม่สามารถวินิจฉัยหรือไต่สวนคดีในทำนองเป็นความมั่นคงได้มีประสิทธิภาพเท่าศาลทหารหรือไม่ฮะ
พูดอย่างนั้นเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นความรู้สึกของคสช.ก็คือว่า เหมือนกับว่า ไม่ได้ดังใจ นะครับ เพราะอย่างไรก็ตามนะฮะถึงแม้ว่าในในยุคที่ที่คสช.มีอำนาจอยู่เนี่ยศาลอาจจะมีความเกรงใจคสช.อยู่บ้าง
ครับ
นะครับเพราะว่าคสช.เป็นรัฐบาลนะฮะการที่จะขยายงานการที่จะได้งบประมาณการที่จะได้อัตราต่างๆมันก็ยังอยู่กับรัฐบาลอยู่นั่นเองก็ยังมีความเกรงใจอยู่บ้างแต่ผมก็ยังเชื่อว่าด้วยความที่การพิจารณาพิพากษาคดีนั้นเนี่ยนะครับมีองค์กรที่ดูแลศาลเองนะฮะเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่เนี่ยก็ยังมีความสบายใจในการที่ที่จะปฏิบัติหน้าที่แล้วก็คิดว่าไม่มีใครที่จะมากลั่นแกล้งนะฮะในเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายเรื่องการลงโทษทางวินัยต่างๆได้
ครับ ครับ
นะฮะแต่ว่าในศาลทหารเนี่ยมันเหมือนกับเป็น เป็น เป็นเอเรียอะไรที่มัน เทาๆดำๆซึ่งคนข้างนอกเนี่ยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาปกครองกันอย่างไร
อืม ก็มีปัญหาอยู่พอสมควร
มีปัญหาแน่นอนครับมีปัญหาแน่นอน
อ่ะ เมื่อกี้คุยกันนอกรอบกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะ การออกกฎหมายของสนชก็ดี สปทก็ดี มีข้อเสนอต่างๆเกิดขึ้นมากมาย คุยนอกรอบท่านบอกว่ากระบวนการวิธีการออกกฎหมาย ตอนนี้มีสองลักษณะคือระดับอำเภอกับระดับชาติ ตรงนี้อธิบายขยายความให้ให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจไว้กระบวนการออกกฎหมายเนี่ยที่เขาบอกว่ามันออกด้วยความรวดเร็ว แล้วเขาแปลงไปแปลงสารว่าเนี่ยคือประสิทธิภาพในการออกกฎหมายแท้จริง มองยังไงฮะ
ครับก็ การการออกกฎหมายในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ในที่ผ่านมาตลอดเวลาสามปีที่ผ่านมาด้วยนะครับก็จะเห็นว่าการออกกฎหมายนั้นจะมีสองระดับอย่างที่ที่ที่คุยกันนะครับว่ามันเป็นผมผมเรียกว่าระดับอำเภอกับระดับชาติระดับอำเภอเนี่ยนะบางคนก็บอกว่าเอ๊ะระดับอำเภอคืออย่างไรคือการที่คสช.ใช้มาตราสี่สิบสี่นะฮะท่านนายกใช้มาตราสี่สิบสี่นะฮะออกกฎหมายมาคำสั่งของท่านคือกฎหมายเพราะท่านบอกว่าท่านเป็นรัฐาธิปัตย์แล้วศาลในอดีตเนี่ยนะครับก็ก็ยอมรับอันนี้นะฮะซึ่งผมเองนะส่วนตัวนะผมหวังว่าวันหนึ่งเนี่ยศาลเปลี่ยนใจไม่ยอมรับอันนี้ทฤษฎีนี้นะครับ
ครับ <laughs> ครับครับ อืม ครับ
ก็อาจจะทำให้การปฏิวัติหมดไปก็ได้แต่ยังไงก็ตามเมื่อเมื่อยอมรับว่าเป็นรัฐาธิปัตย์ออกกฎหมายได้ท่านก็สามารถออกกฎหมายอะไรก็ได้โดยอ้างมาตราสี่สิบสี่ซึ่งเขียนไว้กว้างมาก
อืม
นะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อผลทางความมั่นคงทางเศรษฐกิจทางอะไรต่ออะไรท่านก็ออกมาได้นะฮะ รวมทั้งการบริหารราชการด้วยท่านก็แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการออกกฎหมายอะไรมามากมายผมคิดว่ารวมๆแล้ว ไม่รู้นะ จะถึงร้อยฉบับหรือเปล่าหรือเมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรเกือบเกือบเกือบสองร้อยฉบับนะฮะ
เกือบเกือบสองร้อย ครับ
กฎหมายเนี่ยผมเรียกกฎหมายระดับอำเภอ นะฮะพูดแบบชาวบ้านก็คืออำเภอใจอ่ะท่านอยากจะออกอะไรท่านก็ออกไปนะครับไม่มีใครไปโต้แย้งไม่มีใครคัดค้านได้
ครับ ตามใจคสชว่า
ตามใจคสช.ผมถึงเรียกว่าอำเภออำเภอใจ
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่ากฎหมายในระดับชาตินั้นเนี่ยจริงๆท่านก็ตั้งสนช.ขึ้นมานะฮะเพื่อที่จะทำหน้าที่ออกกฎหมายระดับชาติ
ครับ
แต่ว่าสนช.เองถามว่ามาจากไหนก็มาจากคสช.
ครับ
เป็นคนตั้งนั่นเองนะที่มานะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีบุคคลที่ตั้งมาแล้วยังต้องตามใจท่านอยู่มากพอสมควรนะครับกับบุคคลที่เขาอาจจะเมื่อตั้งมาแล้วเขาก็มีความอิสระในการที่แสดงความคิดเห็นก็ดีขึ้นกว่าระดับอำเภอหน่อยนะครับเพราะอย่างน้อยยังมีคนที่มาคอย
ที่มา ครับ อืม
คัดค้านท้วงติงมีการตั้งกรรมาธิการมาพิจารณาหารือคือคือคือการที่จะออกกฎหมายมาเนี่ยไม่มีรายละเอียดค่อนข้างมาก
<laughs> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าออกมาโดยมีบุคคลหลายฝ่ายมาเกี่ยวข้องมากขึ้นนะครับมีการศึกษามากขึ้นเนี่ยกฎหมายนั้นมันก็จะมีคุณภาพและสามารถจะบังคับใช้ได้ดีขึ้นแต่ว่าผลสุดท้ายเนื่องจากว่าที่มาของสนช.ก็คือคสช.
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าบางเรื่องบางประเด็นที่เราเห็นอยู่ในสังคมที่ถูกโต้แย้งคัดค้านต่างๆนะครับ
ครับ
ถ้า นะฮะคสช.จะเอาอย่างไรนะสตช.ก็มักจะตามใจเช่นนั้นแต่เห็นว่ากฎหมายบางฉบับเนี่ยอยากจะได้
ครับ
เข้าเช้าออกเย็นยังออกมาได้เลยครับซึ่งในระบบปกติเนี่ยคงทำไม่ได้
ครับ ไม่ได้แน่ๆ
ไม่ได้แน่นอน
ครับ กระบวนการออกกฎหมายที่เขาบอกว่ามันเร็ว มันออกได้เยอะ มันจะแปลว่ามันมีประสิทธิภาพ เรา เราแปลสารอย่างนั้นได้ไหม
โอ้ไม่มีทางแปลอย่างนั้นได้เลยครับ
ครับ
และยิ่งในสายตาของผมเนี่ยจะเห็นว่าที่ผ่านมานั้นมีหลายเรื่องหลายราวนะฮะที่ออกมาลักษณะที่กฎหมายอำเภอนะฮะในเรื่องของของตอนสงกรานต์เนี่ยฮะในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนการ ใช้รถที่
ครับ
รถปิกอัพที่ห้ามนั่งท้ายนั่นก็จะเห็นว่าพอออกมาปุ๊บปั๊บปั๊บนะฮะกระแสก็รับไม่ได้ประชาชนรับไม่ได้มันมันขัดต่อ
อืม พอรับไม่ได้ก็ใช้ไม่ได้
มันมันก็บังคับใช้ไม่ได้นะฮะกฎหมายยังอยู่แต่บังคับใช้ไม่ได้เพราะบังคับไปเนี่ยนะฮะมันกลายเป็น
ครับ คนไม่ทำ
คนไม่ทำแล้วก็จะเกิดปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดถูกไหมฮะ
<laughs> ไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นนั่นก็เป็นตัวอย่างอันหนึ่งที่ที่ที่ให้เห็นว่าการออกกฎหมายที่มันไม่ได้ผ่านกระบวนการที่ผ่านตัวแทนประชาชนเนี่ยนะครับ
ครับ
มันมีปัญหาเร็วจริงแต่ว่าคุณภาพไม่มี
อาจจะไม่ได้แปลงั้น
ถูกต้อง
ครับ
ครับ
อีกประเด็นหนึ่งนะต้องถามเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับใหม่บังคับใช้ไปแล้วเนี่ย มาตราหนึ่งที่ ที่ ที่ถูกหยิบยกขึ้นมาแล้วก็ตั้ง ตั้งคำถามไปที่คสช.คือมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ในรัฐธรรมนูญ ซึ่ง ซึ่งสาระหลักนะฮะกระบวนการออกเนี่ยมันก็เขียนไว้กว้างๆพอสมควร แล้วก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการตีความอยู่เหมือนกัน การรับฟังความคิดเห็นเนี่ยออกกฎหมายจะต้องไปรับฟังความคิดเห็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งก่อนและหลังการทำกฎหมายเนี่ยท่านมองว่า เราจะหยิบยกตรงนี้ไปตั้งเป็นคำถามให้กับสนช.ไปตั้งคำถามถึงคสช.ได้ไหมกระบวนการออกกฎหมายต่อจากนี้หรือหลังรัฐธรรมนูญมีผลใช้บังคับเนี่ยมันควรจะฟังเสียงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพี่น้องประชาชนก่อน
ครับ มาตรานี้ก็เป็นมาตราหนึ่งที่จะเป็นปัญหาต่อไปในอนาคตนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะเป็นภาระที่จะมีคนหยิบยกเรื่องนี้นะฮะประเด็นต่างๆเนี่ยนะครับว่าได้มีการรับฟังความเห็นเพียงพอหรือยังเนี่ยเข้าไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญเป็นภาระศาลรัฐธรรมนูญแน่นอน อันเนี้ยรัฐธรรมนูญมาตราเนี้ยเป็นตัวอย่างอย่างหนึ่งที่ที่ผมอยากจะเรียนว่าเนื่องจากการออกมานั้นเป็นกลุ่มบุคคลเพียงกลุ่มบุคคลเดียวนะครับที่เขียนรัฐธรรมนูญขึ้นมาและกลุ่มบุคคลนี้ก็บางทีก็อาจจะไม่ได้นึกถึงในทางปฏิบัตินะครับว่าจะต้องดำเนินการอย่างไรผมคิดว่าวันหนึ่งข้างหน้าเนี่ยก็คงจะต้องมีการออกกฎหมายหรือออกอะไรมาสักอย่างหนึ่งที่ที่วางแนวทางนะครับให้เป็นรูปธรรมว่าการรับฟังความคิดเห็นนั้นอย่างน้อยที่สุดเนี่ยควรจะต้องทำแค่ไหนอย่างไรจึงจะ
ครับ ครับ
เหมาะสมหรือเป็นไปตามรัฐธรรมนูญเพราะเวลานี้เนี่ยนะถ้าถามว่าเวลาจะออกกฎหมายแล้วก็ออกกระจายเสียงไป ตามสถานีวิทยุโทรทัศน์ต่างๆนะครับบอกว่าจะมีกฎหมายอย่างเงี้ยถ้ามีใครมีข้อคิดเห็นนะฮะก็ขอให้แจ้งมาให้
ครับ
ที่ปนนั้นปนนี้เนี่ยนะถ้าถามว่าแค่นี้พอหรือยัง
ครับ
ผมคิดว่ามันก็จะมีปัญหาแหละครับนะครับว่าแค่นี้มันพอหรือยังล่ะมันควรจะมีอะไรที่มากกว่านี้ไหมเพราะผมเข้าใจในนั้นจะต้องมีอะไรที่มันเป็นรูปธรรมมากกว่านั้นแต่มันไม่มีกติกาที่ชัดเจนมันก็จะเป็นปัญหาในการตีความต่อไป
อืม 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 อาจจะมีคนยื่นเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญเพื่อให้วินิจฉัยประเด็นเหล่านี้เพิ่มก็เป็นไปได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เวลานี้ก็มีหลายกฎหมายที่ที่มีคนจ้องจะยื่นอยู่นะครับกฎหมายเรื่องการควบคุมสื่อกฎหมายเกี่ยวกับ
ครับ
คอมพิวเตอร์พรบคอมพิวเตอร์ไซเบอร์ทั้งหลายเนี่ยนะก็มีคนคิดอยู่ว่าเอ๊ะได้สอบถามความเห็นของผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพียงพอหรือยัง
อืม
ซึ่งอาจจะขัดรัฐธรรมนูญก็ได้นะครับ
อ๋อ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งใช่ไหมฮะ
เป็นตัวอย่างที่ที่ผมคิด
อย่างเรื่องพรบคอมเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็มี เสียงท้วงติงแล้วก็ทำการร่วมลงชื่ออะไร สามแสน สี่แสน คนเนี่ยแต่สุดท้ายก็ผ่านสนช
ครับ ครับ
ก็อาจจะเป็นปัญหาในลักษณะนี้เป็นตัวอย่างหนึ่ง
ก็อาจจะเป็นปัญหาที่จริงถ้าบอกว่า สามสี่ แสนคนมีข้อคอมเมนต์เนี่ยเขาอาจจะบอกว่านี่ไงนะฮะได้ได้ขอความเห็นพอสมควรแล้วแต่มันมันแล้วมันแค่ไหนอ่ะมันนะฮะแล้วถ้าบางเรื่องเนี่ยมันมีแค่สิบยี่สิบคนเนี่ยพอไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันไม่มีมันเป็นบางมันเป็นนามธรรมอ่ะมันทำให้เป็นรูปธรรมค่อนข้างยากแล้วมันเกิดปัญหาในการตีความอย่างแน่นอน ครับ
กระบวนการปฏิรูป กระบวนการยุติธรรมเนี่ยต่อจากนี้เองภายใต้บริบทของคสช.ที่ทำงานอยู่เนี่ย ท่านเองมองว่าเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมให้มีประสิทธิภาพแล้วก็ ให้สอดคล้องกับหลักสากลรวมถึงพี่น้องประชาชนเนี่ยไว้วางใจเราควรจะเดินหน้าจากตรงไหนเพื่อไปสู่จุดไหนฮะ
การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากนะครับแล้วบ้านเราก็ยึดติดอยู่กับ แนวทางเก่าๆเนี่ยมานานแล้วนะครับโดยไม่มี ไม่ว่ารัฐบาลไหนก็ไม่ค่อยกล้าไปแตะต้องเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่ากระบวนการยุติธรรมเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ที่ที่ใกล้ชิดประชาชนที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือเรื่องของของฝ่ายตำรวจนะครับ
ครับ
ซึ่งมีหน้าที่ทั้งสืบสวนสอบสวนนะฮะเราก็ทำสำนวนส่งอัยการนะครับเรื่องของการสั่งฟ้องก็คือของอัยการ
อัยการครับ
นะครับว่าว่าควรจะดำเนินการอย่างไรที่จะให้มีประสิทธิภาพที่สุดนะฮะอัยการควรจะมาคุมการสอบสวนด้วยหรือเปล่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะหลักของการสอบสวนและการฟ้องร้องเนี่ยโดยหลักทฤษฎีนะครับมันเป็นกระบวนการที่ไม่ควรจะแบ่งแยกออกจากกัน
ครับ
เพราะเหตุว่าการสอบสวนก็ทำเพื่อการฟ้องร้อง นะฮะในอดีตเคยมีคนคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะควรให้อัยการเข้ามาคุมการสอบสวนซะเลย นะฮะจะได้เป็นกระบวนการเดียวกันเหมือนในต่างประเทศเขาทำกันเช่นอย่างของสหรัฐอเมริกานะครับนะฮะซึ่งซึ่งคนที่คุมในเรื่องการสอบสวนและฟ้องร้องเนี่ยนะก็คือถ้าท่านระบบของ
ครับ
Federal ของสหรัฐเนี่ยก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งเขาก็เรียกว่า Attorney General นะฮะคือ Attorney General ก็คืออัยการสูงสุดเนี่ยเป็นรัฐมนตรียุติธรรมโดยตำแหน่ง
อ่า
นะครับแล้วก็คุมเรื่องการสอบสวนด้วยฟ้องร้องด้วยนะครับเป็นอย่างนั้นแต่บ้านเราเนี่ยมันแยกจากกันแล้วก็เคยคิดกันว่าเอ๊ะควรจะรวมกันไหม
ระบบเป็นอย่างนี้ครับ
นะครับก็ยังมีปัญหานะฮะเพราะว่าการยอมรับความเคยชินเนี่ยมันลำบากนะฮะพอรวมกันก็จะบอกเอ๊ะอัยการจะไปคุมไหวหรือไม่เคยทำสอบสวนเลยนะฮะรู้แต่เรื่องในศาลในขณะเดียวกัน
ครับ
ก็บอกว่าถ้าไม่ทำมันก็เป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยนะฮะก็ก็คงจะต้องตัดสินใจที่จะดำเนินการอะไรแก้ไขไปนะครับแต่ว่าคง คงจะไม่ใช่วิธีการที่ย้ายสังกัดตำรวจแบบที่เป็นข่าวนะฮะ
อืม
นะฮะการย้ายสังกัดตำรวจที่ที่บอกว่าเดิมทีนะก็เป็นคณะกรรมการตำรวจแล้วก็มีนายกนั่ง
ครับเป็นประธาน
เป็นประธานอยู่
ครับ
นะก็จะย้ายให้ไปอยู่สังกัดกระทรวงยุติธรรม นะฮะ
แก้ปัญหาอะไร องค์กรตำรวจอะไรได้ไหม
เอ่อมันคงไม่แก้ปัญหาอะไรนะฮะผมว่านะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันอยู่ในเนื้อหาของการบริหารงานของตำรวจมากกว่าว่าควรจะทำในลักษณะอย่างอย่างไรไม่ใช่อยู่ที่ว่าสังกัดอะไร
ครับครับ ครับ
นะครับ
อืม
คือ เดิมทีนายกเป็นประธานกตรจริงๆก็ดูเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายการทำเรื่องวินัยต่างๆ
ครับ
คนที่ดูเรื่องการบริหารตำรวจก็คือผบ.นะฮะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพอมาอยู่กระทรวงยุติธรรมถ้าถ้ารูปแบบโครงสร้างยังเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็คงไม่ก็เหมือนเดิมคงไม่ได้แก้ปัญหาอะไรที่ประชาชนยังขัดข้องหมองใจอยู่
ก็เหมือนเดิม อืม อืม
ไม่ได้แก้ปัญหาอะไรขึ้นมาครับ
ไม่ได้ตอบคำถามไอ้สิ่งที่ประชาชนคาใจโดยเฉพาะเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายมีการเรียกรับผลประโยชน์ไม่ได้ตอบคำถามเหล่านี้
ไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบมันอาจจะย้ายค่ายเท่านั้นเอง นะฮะย้ายค่ายคนคุมคนคุมใกล้ชิดอาจจะเข้ามามีส่วนในเรื่องเหล่านี้มากขึ้นนะฮะ
อืม สุดท้ายจริงๆสุดท้ายจริงๆยังพอมีเวลานะคำถามที่ผมถามไปก่อนหน้านี้กระบวนการยุติธรรมเนี่ยตั้งแต่ทุกระดับเนี่ยนะฮะมันจะมีสองมาตรฐานอยู่หรือไม่พี่น้องคนเสื้อแดงก็ตั้งคำถามไปถึงเสื้อเหลืองบ้างขึ้นสู่ศาลแล้ว คดีของคนเสื้อแดงถูกจับคุกติดคุกมีบทลงโทษบทกำหนดโทษชัดเจนบางคนก็ติดจนออกแล้วขณะที่คดีของเสื้อเหลืองพันธมิตรยึดสนามบินยึดทำเนียบรัฐบาลเลื่อนแล้วเลื่อนอีกมันก็เลยทำให้คนคาใจว่าทำไมกระบวนการยุติธรรมมันถึงเป็นเช่นนี้ คำถามเหล่านี้มันควรจะ ควรจะสื่อสารไปถึงถึงผู้มีอำนาจถึงระบบยุติธรรมประเทศไทยยังไงบ้างฮะ
คือก็อย่างที่เรียนนะฮะระบบยุติธรรมเนี่ยเรามีหลายระดับนะครับนะฮะตั้งแต่ตำรวจอัยการศาลและองค์กรอิสระทั้งปวงด้วย
อ่ารวมถึงพวกนี้ด้วยครับ
นะครับนะฮะ ในในระบบตำรวจเนี่ยนะฮะเนื่องจากว่าการบังคับบัญชานั้นเนี่ยอยู่กับรัฐบาลใครมาเป็นรัฐบาลส่วนมากก็มักจะตามใจรัฐบาล
ครับ
นะครับมาอัยการมีองค์กรที่มาควบคุมนะฮะก็อาจจะดีขึ้นไปนิดหนึ่งศาลก็มีองค์กรที่ควบคุมก็ต้องถือว่าดีขึ้นเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยในในทางปฏิบัติจริงๆมันก็อดไม่ได้แหละครับที่มันจะต้อง
ครับ ครับ สงสัย
ต้องต้องเอาต้องเอาใจผู้ที่เป็นรัฐบาลอยู่บ้างพอสมควรเพราะอย่างที่ผมเรียนนะท่านจะเอางบประมาณท่านจะขยายท่านจะขอเงินเดือนท่านจะขอเงินเพิ่มท่านจะทุกอย่างก็อยู่กับรัฐบาลทั้งสิ้นนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็มีส่วนที่เอ็นเอียงไปบ้างพอสมควรนะครับในเรื่องของใจนะฮะแต่ว่าแต่ละบุคคลในการตัดสินใจเนี่ยผมเชื่อว่าท่านก็ท่านก็มีดุลพินิจของท่านนะฮะแล้วก็ที่ผ่านมาก็ได้แต่ว่าอยากให้ท่านฟัง
ตั้งกล้าสังเกต อยู่ อ่า ครับ ครับ
เสียงสะท้อนบ้างเท่านั้นเองว่ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยนะมันอาจจะไม่ใช่ที่ที่ที่บอกเรื่องรุนเร็วเรื่องนี้ช้าเนี่ยนะมันอาจจะไม่ได้ที่ศาลอย่างเดียวเพราะเราจะเห็นว่าหลายเรื่องเนี่ยมันก็ติดอยู่ที่องค์กรอิสระบางเรื่องก็ติดอยู่ที่พนักงานสอบสวนบางเรื่องก็ติดอยู่ที่อัยการเองนะที่ที่ทำอะไรก็ไม่ออกไปสักที
ครับ อืม แต่คน ชชอบมุ่งไปศาลเสียเยอะ
ซึ่ง นะซึ่งพวกนี้นะฮะความจริงมันก็มีเหตุอยู่แหละ
ครับ ครับ
นะครับมันมีเหตุอยู่แต่ว่าก็ไม่มีใครที่จะมาพูดกันตรงๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นเรื่องค่อนข้างลำบากนะครับในกระบวนการยุติธรรมนะฮะ ของของทุกฝ่ายนะนะเพราะว่า ทุกคนก็อยากจะให้ผลออกมาเป็นอย่างที่
ครับ
ฝ่ายของตนเองต้องการนะครับแล้วคนที่ทำเนี่ยเป็นผู้ที่ลำบากใจในทุกเรื่อง
โอเคครับ
นะฮะ ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมเวทีทรรศน์วันนี้นะฮะ สาม ปีคสช.ในมิติเรื่องกระบวนการยุติธรรมนะฮะ ตั้งแต่ทุกระดับที่เราไล่เรียงกันเป็นอย่างไรวันนี้ก็มีคำตอบในระดับหนึ่งแล้วนะ กระบวนการทำงานจะยากจะง่ายแค่ไหน พี่น้องประชาชนก็ลองฟังคำตอบจากวันนี้แล้วก็ไปคิดไปพิจารณากันดูวันนี้ขอบพระคุณท่านมากครับ
ครับสวัสดีครับ
นะครับเวทีทรรศน์นะผมพร้อมทีมงานรวมถึงท่านชัยเกษมนิติสิริอดีตอัยการสูงสุดลาคุณผู้ชมตรงนี้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ